Hi guys สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ vlog <laughs> เซอร์ไพรส์วันเกิดแฟน <laughs> ไม่คิดไม่ฝันว่าจีนจัดจะมาถึงจุดนี้ชมไม่มีแฟนมาตั้งแต่แบบโหปีหนึ่งอะยันทำงาน ยันแบบเรียนต่างประเทศ เมื่อคืนคือทางเราเนี่ยทำการเซอร์ไพรส์ไปแล้วหนึ่งโดยการที่แบบก็คือเกือบโป๊ะไปหลายรอบมากเพราะต้องคุยกับน้องชายเลียมใช่ไหมแล้วน้องชายเลียมมาอยู่ที่แคนาดา คือเราอะอยากให้เพื่อนที่แคนาดาเขาอะคืออัดคลิปมาด้วย แล้วเราก็คือไม่รู้ว่าจะติดต่อยังไง ฉันก็คือหลอกถามเพื่อนนางสุดิตว่ามีใครบ้างหน้าก็ยังไม่ได้แต่งเดี๋ยวต้องไปกินข้าวกับเพื่อนต่อ แล้วก็ต้องเอาชุดไปเปลี่ยนด้วยนี่ เตรียมชุดเราจะว่าไม่ได้ วันนี้มีความวุ่นวายสูงมาก นอกจากนั้นวันนี้ก็ต้องแวะไปดูเด็กๆด้วย เพราะว่าตอนนี้ชมทำเอเจนซี่ใช่ไหมคะ เป็น Study and Tour ที่ไต้หวัน2 week นะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ทาง Instagram หรือก็ Line Official เขาค่ะ เอาขายของใส่เลยค่ะงง ทำผมก่อนสักครู่นะคะ แล้วก็แต่งหน้าสักเล็กน้อย ถ่ายไปก็ระแวงไปว่าเขาจะโผล่มาจากประตูนู้นหรือเปล่านะคะ ชิกลับมาแล้ว
Hope you don't have to go get the kids very early.
The class start at 1:30.
Oh.
เมื่อกี้ก็คือโปะไม่ไหว แล้วก็แต่งหน้าไม่เสร็จด้วย เพราะว่าเพื่อนมารอแล้วแบบขี้เกียจหิ้วถุงไนกี้นะคะ ไปไหนมาไหนกับเราทั้งวัน เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปเอารองเท้าไนกี้แล้วก็กลับขึ้นมาให้นางเลยประหนึ่งว่าเซอร์ไพรส์แต่ว่าเปล่า จริงๆ คือจะให้ตอนเย็นตอนกินข้าวแต่ว่า เธอจะต้องถือไปเรียนทำเค้กด้วยหรอ แล้วฉันก็ต้องถือไปคาเฟ่ด้วยหรอ แล้วฉันก็ต้องถือเสื้อผ้าไปเปลี่ยนด้วยหรอ ฉันตุยก่อนหรือเปล่าฉันคือผู้หญิงตัวแค่นี้ ตัวเล็กนิดเดียว ไต้หวันวันนี้นะคะ ร้อนเหมือน50 องศา ร้อนมาก ใครบอกว่าไทยร้อนมาเจอไต้หวันก่อน คือมันร้อนถึงขนาดแบบเมื่อวานน่ะ เราเดินตากแดดโดยไม่กางร่มใช่ปะลมพิษขึ้นเมื่อคืน มันร้อนขนาดนั้นนะทุกคน นี่ร้านนี้ที่เรานัดเพื่อนไว้ เพื่อนเซอร์ไพรส์กว่าโดยยานที่ยังไม่มา นัดเพื่อนไว้ 11 โมงตอนนี้เที่ยงแล้ว มันอยู่ไหนหึเพื่อนมาแล้วนะคะ
แหมกูเห็นมึง
ไหนมีอะไรใหม่บ้าง
เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้มึงเดินขึ้นบันไดเมื่อกี้อยู่แค่ฝั่งตรงข้ามจ้า
กางเกงใหม่ เพื่อนมาเลยอันนี้เป็น vlog วันนี้ สวัสดีหน่อยเร็ว
สวัสดีครับสวัสดีจีนจัดครับ
เพื่อนที่ช่วยคิด tagline จินจัด Study Agency ให้เรานะคะ เออแล้วก็ช่วยคิด tagline มั่นคงแอร์ไลน์มั่นคงแอร์ไลน์เป็น thesis เราเองที่ทำเกี่ยวกับแบบซิทคอมชีเป็นคนคิดชื่อให
อัน้นี้ทำ vlog จริงเหรอ
จริง วันนี้ทำ vlog วันเกิดผู้ชาย
มึงต้องให้ทีเดียวเว้ย
ไม่เลย
มึงจะมาแบบกระปิดไม่งั้นมึงก็ให้เมื่อวานก็จบแล้ว
นั่นหนักนะ
ถือไปเถอะเพื่อผู้ชาย
ตอนนี้กำลังทะเลาะกับเพื่อนว่าเพื่อนบอกให้ตอนเย็นแล้วตอนแรกก็คิดว่าจะให้ตอนเย็นแต่ว่ามันหนักอ่ะ
รีวิวดิรีวิวของขวัญก่อน
เป็นรองเท้าไนกี้เนื่องจากว่ารองเท้าผู้ชายเนี่ย เน่ามากเยินมาก
ขึ้นภาพให้ดู
ติงเน่าจริงขาดแล้วขาดอีกก็เลยซื้อรองเท้าให้ชีแล้วเมื่อวานก็คือเลือกยากมากเพราะว่ามันเป็นสีที่ทางอีฉันชอบแล้วก็เป็นสีที่ชีมีอยู่แล้วฉันก็เลยเลือกสีอะไรให้ทาย สีที่ฉันชอบจ้ะ โอ้ยอ่ะ นี่เป็นข้าวหน้าเนื้อไข่ดิบนะคะเอ้าก็ละโอ้ย อีเวนวันนี้เพื่อนสั่งมาเป็นเต้าหู้หมาโผกับไก่ทอดนะคะเมนูนี้อร่อยแม่ร้านนี้เป็นร้านลับในซีเหมือนติงคนต่างชาติไม่ค่อยรู้
กูคนไทเปมั้ง <laughs>
มีเพื่อนมาพร้อมนะคะทุกคน ยังเหมือนโจรเลย เฮ้ยอย่าเข้ามาใกล้ค่ะขอตังค์ไม่มีเงินค่ะ อย่าเข้ามาใกล้ ออกไป ตอนนี้กำลังเดินทางไปมหาลัยนะคะเพราะว่าน้องๆมีเรียน culture class เราจะเข้าไปทักทายน้องๆแล้วก็เก็บภาพบรรยากาศสำหรับจีนจัด Study Agency นะคะทุกคนแนะนำตัวภาษาจีนสิคะ
โอไฮโอโกไซเดมัส
เขาฟังภาษาไทยออกไหมนะอันนี้เป็นสวนที่ชื่อว่าหยวนชานนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นแหล่งที่เรียกว่ามาจิสแควร์จะมีร้านเต็มไปด้วยบาร์ข้างในยามค่ำคืน
ทำมายืนเหม่อ
ออกไปจากประเทศกู
<laughs> ทำมายืนเหม่ออะไรอ่ะ
ออกไปจากประเทศกู
ไม่เห็นมีอะไรเลยมึง
มีเพื่อนมาพร้อมนะคะทุกคน
แล้วตู้ฝากของเคยใช้ไหมเนี่ยไม่เคยใช้ไงใช้ยังไง
อันนี้ เคยใช้ ฟังก่อนฟังกันก่อนก็คือเรื่องราวคือเดี๋ยวเราจะกลับมาทานข้าวเย็นที่นี่ใช่ไหมคะแต่ว่าเมื่อกี้คือตอนแรกจะให้รองเท้าใช่ปะแต่เพื่อนบอกว่าต้องให้ตอนเย็นเพราะว่าเป็นพิธีการ
ใช้ยังไงสิ
Happy Birthday เพื่อนก็เลยปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่ามึงก็ฝากตรงนี้สิก็แบบอุ้ยเพื่อนเก่งอ่ะถ้าแบบไม่มีเพื่อนนี่คือจะใช้ชีวิตยังไงแต่ว่าเราไม่เคยใช้ของสาขานี้แต่ว่าเคยใช้สาขาอื่น
อ่า จริง อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เสื้อผ้ามาเปลี่ยนค่ะแล้วก็เครื่องสำอาง
สวยๆอ่ะ
แน่นอนโอ้ยอันนี้คือถ่ายนี่เห็นหน้ากูปะเนี่ย
กรุบกรุบ เห็นดิ
<laughs>
ข้ามถนนทุกคน บอกไหมว่า
คนยังไม่รู้จักเลยว่าเพื่อนคนนี้คือใคร คนนี้เป็นเพื่อนชมตั้งแต่แบบปีหนึ่งอะทุกคนชื่อแฮม
มันใช่เวลามาแนะนำไหมเนี่ยมันเดินข้ามถนนนะสวัสดีค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่ เรียนฐานนะคะเราก็กำลังจะเดินไปที่มหาลัย
这位呢是明纯，最棒的老师和学生。这个是我今天的 vlog，你们要去哪里？
我们今天要去孔庙，
孔庙听起来好热。
好热，但是它很有意义哦。
耶
欢迎来台湾玩，欢迎来铭传大学。
耶！สองคนนี้นะคะเป็น staff ที่แบบช่วยเหลือ Study Agency มาโดยตลอดต้องขอบคุณสองคนนี้มากๆนะคะ น่ารักมากเลย
泰国的景点。
哇，大概多少钱啊？这个
这一张600。
600还好耶。ตอนนี้อยู่ในคลาส culture ของน้องๆนะคะ
贴的都旁边有做法。
好，那我们颜色都拿出来，也都分好了，每一个人四个颜色分开拿。这个可以把你手上的一些。
ตอนนี้นะคะ เจอคุณพี่คนขับ Uber พูดไทยเก่งมาก คนไต้หวัน
คนไต้หวันบ้านอยู่ก็มีอยู่ไต้หวันน่ะ
คุณพี่พูดไทยเก่งมาก พูดไทยเก่งกว่าหนูอีกอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ ยินดีที่รู้จักนะคะ ถึงแล้วนะคะ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้มาแบบงงๆ น่าจะเป็นตึกเนี้ยที่เราจองมาทำเค้กแล้วก็ชั้น3ตื่นเต้นมากเลยอะเนื่องจากว่าฉันเป็นคนแบบไม่ได้มี skill ในการทำอาหารอะไรเลย ก็คือติดลบเลยดีกว่าว่าแต่ว่ามันขึ้นไปข้างบนยังไง
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지.
พอมาถึงข้างในนะคะ เขาก็จะมีหน้าจอให้เราดูคร่าวๆวิธีการทำเค้กก่อน เสร็จปุ๊บเขาก็จะมีingredient ข้างหลัง แล้วก็เป็น tools ให้เราแบบเริ่มทำเค้กเอง ตอนแรกฉันนึกว่าแบบจะมีคุณครูสอนแต่ว่าทุกอย่างคือเป็นแบบชื่อร้านว่า DIY เนาะนี่ฉันคือเข้าใจผิดเอง ตอนแรกฉันนึกว่าเป็นคลาสแล้วก็เป็นคุณครูสอนผมคิดว่าดีนะ เพราะว่าเราก็แอบกังวลว่าถ้าเขาสอนพร้อมกันทีเดียวเนี่ย คือฉันตามไม่ทัน ฉันหัวช้าไง โอ้ยตื่นเต้นอะกลัวมันพังอะ ขั้นตอนแรกคือเราต้องมาดูวิดีโอก่อนว่าคร่าวๆแล้วเนี่ยการทำเค้กอันนี้ต้องทำยังไงบ้าง คือจะเล่าว่าทุกครั้งที่ทำกับแม่ คือแม่ก็ซ่อมเค้กที่ทำกับแม่ให้ตลอด พอตีไข่เราก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็คือไม่เคยรอด เขาใส่อะไรก่อนนะใส่พร้อมกันเลยเหรอ ใช่ไหมวะ หน้าตา step แรกไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ ก็ไม่ได้ยากนี่หว่า ไม่แย่นะคะ พื้นเค้กมาแล้วแต่ว่า เลอะอะตอนนี้เสร็จไปเรียบร้อยครึ่งทางนะคะกำลังรอเค้กอบที่เตาอยู่ แล้วก็ step ต่อไปคือเราจะมาเริ่มแต่งหน้าเค้กกันแล้วค่ะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากหลับตาทำยังได้เลย ว้ายน้องนุ่มฟูมากเลยค่ะ นี่คือเค้กที่เสร็จแล้วนะคะ น่าทานนะหวังว่าจะอร่อย อาจจะยังดูไม่ค่อยเป็นรูปเป็นร่างแต่ว่าน้องเขามาแล้วค่ะทำไมมันไม่เหมือนในตัวอย่างเลยวะทำไมวะนี่อันนี้เหมือนแบบชานมไข่มุกที่มันหก ดิฉันบอกเลยนะคะว่านี่คือสุดความสามารถของดิฉันแล้ว การปาดเค้กไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เสร็จแล้วในที่สุด แต่เหมือนยังไม่เสร็จ รู้สึกว่าอยากตกแต่งด้วยอะไรสักอย่างกำลังจะทำการบรรจุน้องด้วยนะคะโอ้ยน่ารักมากน่ารักไม่ไหว เดี๋ยวซื้อเทียนติดไปด้วยดีกว่าดูดิ ต่อไปนะคะ เราจะนั่งรถไฟฟ้ากลับไปใกล้ๆที่ร้านที่เรานัดเรียมไว้ใช่ไหมเพราะว่าเราจองโต๊ะไว้ทุ่มนึงตอนนี้5:30แล้ว รู้สึกอยากกินอะไรบางอย่าง แต่ว่าอีกแป๊บหนึ่งก็กินแล้วอะ ตอนนี้6:16นะคะ เราถึงเจี้ยนฐานแล้ว แต่นี่ก็คือร้านที่เรานัดเรียมไว้วันนี้นะคะ กลับมาสู่ที่เดิม ซึ่งตอนนี้ก็ต้องลงไปที่ล็อกเกอร์ แล้วก็เอาของ แล้วก็เปลี่ยนชุด แล้วก็แต่งหน้า ซึ่งดูหน้าฉันดิ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเกิดการวาร์ปเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าทางเราไม่มีมือถ่ายเลยค่ะ ช่วยด้วย สวยอะแต่งหน้าใน5 นาที ทุกคนถามว่านี่แต่งแล้วหรอ แต่งแล้วค่ะ ไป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 ต้องรีบไปแล้ว ตอนนี้รู้สึกเหมือนแบบคนทางไต้หวันพูดไทยได้ฉันงงมาก เมื่อกี้พนักงานก็คือพูดไทยใส่ฉันเรียมกำลังมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือถ้าเดินมาฉันก็เห็นเลยตรงประตู ตรงนี้ อาหารมาแล้ว แต่ว่าเรียมไปไหน เรียม birthday vlog
Old man.
นะ Can I have a look what is it?
I don't know. I'm assuming it's some kind of cake. What?
<laughs>
Thank you. <laughs> You got me some shoes?
Yeah. Yeah.
Oh, thank you. Your shoes.
<laughs>
It's very nice. Thank you very much.
นี่คืออาหารที่เราสั่งมานะคะ น่าทานมาก อร่อยไหม
Very good. Got it.
Yeah. You don't even take a picture of this thing.
You have it. Did you take a picture? Good.
Really?
Hmm? Yeah, try it.
<laughs> I have to ask all the time to make this thing.
You did a good job.
ขอบคุณนะ นี่ wearing a new shoes. <laughs>